Pinehurst เนี่ยมีดีทั้งไฟ แล้วก็มีดีอะไรอีกพี่แคดดี้
แคดดี
แคดดี้เป็นไงน้องเมย์ฝากน้องเมย์รีวิวหน่อย
พี่แคดดี้ตั้งลายดีมากแล้วก็แบบ entertain คุยสนุกมากๆ แบบบอกว่าแบบเราต้องตีไปตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่แบบกังวลว่าเราจะตีแบบได้ไหมแบบแคดดี้จะช่วยไหมบอกเลยว่าแคดดี้ที่นี่คือแบบ perfect สุดๆค่ะ
ช่วยได้เยอะมาก ช่วยเราได้เยอะมาก
ช่วยได้เยอะมากจริงๆ ลูกตกน้ำก็แทบจะว่ายน้ำไปเก็บให้หนูแล้วว่า
ใช่
ใช่ใช่
เออ
แล้วหน้าตาน่ะ
สวยแต่หนูขอให้น้อยน้อยกว่าหนูนิดนึง
น้องเมย์พวกมันตบหนักนะ
ก็ถือว่าสวยนี่วันนี้แนะนำหน่อยมีสามท่านด้วยกันนะ
365ค่ะ อิงค่ะ 494น้ำฟ้าค่ะ
น้องฟ้า
367แก้วค่ะ
ได้ยินเสียงไหมเนี่ยอย่างเงี้ยพี่โต้งขยายให้เขาหน่อยป่ะ
โอเค ไม่ก็เดี๋ยวค่อยทำเป็นชื่อขึ้นมาให้
โอเคโอเค
ถ้าอยากได้ยินจริงๆต้องมาไพเฮิร์นนะคะ
ผมเห็นมันมีประเด็นในกลุ่มกอล์ฟกันเยอะว่าแบบทิปแคดดี้เท่าไหร่อะไรยังไงแคดดี้จองเนี่ยขอแนะนำไว้ก่อนว่าขั้นต่ำควรจะ 1,000 สำหรับทิป
อืม เอาใช่เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
เอ้ามึงให้ 5,000 ตลอดอะกอล์ฟอะ
ไม่แต่ถ้าเกิดว่า
เนี่ยอย่าเล่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ขั้นต่ำใช่ไหม
ขั้นต่ำคือ 1,000 แต่ใครจะให้ถ้าดูแลดีก็ให้เยอะกว่านั้นได้แล้วแต่
แต่ถ้าเกิดเราแบบมารันคิวเอาตามตรง backdrop
ว่า ถ้ารันคิวปกติเลยเนี่ยอันนี้ผมก็แนะนำว่าขั้นต่ำอย่าให้ต่ำกว่า500จริงๆอ่ะยิ่งถ้าคนหัดใหม่อ่ะมันต้องตีหลายลูกแคดดี้ก็ทำงานเยอะก็ให้เขาไปอย่างน้อย600-700หรือจะ1,000ก็ได้ก็แล้วแต่
แล้วถ้าเกิดเขามาเจอแคดดี้ใหม่ทิปสัก150ได้ไหม
อุ้ย
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้อันนี้คือยังไงก็ต้องให้
แรงมาก
standard เขาเพราะว่า
ไม่แต่บางทีคุณก็ไม่ติปบางทียืมตังค์น้องเข้าไปด้วย
ยืมเพราะผมเหนียวนะครับก๊อฟเหนียวเหนียวนี่ ป่ะก็วันนี้คือแนะนำให้รู้นะครับว่าวิธีการจองแคดดี้หรือว่าเนี่ยหน้าตาก็จะแบบเนี่ยจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มกันนะโอเคนะแต่ว่าเขาบอกว่าสวยน้อยกว่าน้องเมย์
โอเค วันนี้ก็คือทั้งหมดของ Pinehurst ครับผม บ๊ายบาย
เย้ ชัยชนะเป็นของเราอีกแล้ว
เย
แล้วก็อย่าลืมกด้ติดตาม Subscribe กดไลค์ที่ช่องอะไรคะ
ไอ
ไอเฮียครับ
เฮีย
ลืมบอก Subscribe ได้ยังไงเนี่ย
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ